สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาบำรุงต้นพริกด้วย สามทหารเสืออันประกอบไปด้วย เปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นี้เราก็ต้อง ตากแดดแล้วก็นำไปคั่วก่อนนะคะเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคนะคะเพื่อทำลายเชื้อโรคไม่ให้เกิด เอาเปลือกไข่มาคั่วก่อนแล้ว ตามไปด้วย ผงชูรสแล้วก็ถ่านนะคะก่อนอื่นเรามาคั่วไข่เออคั่วเปลือกไข่ก่อนนะคะเราจะคั่วเปลือกไข่ จนกว่าเปลือกไข่นั้นจะเปลี่ยนสี อ่า นั่น เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในในในเปลือกไข่นะคะใกล้จะได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วถ้าเปลือกไข่ พอสมควรไม่พอสมควรแล้วก็เอาไป ผึ่งลมให้ให้ให้หายร้อนก่อนนะคะ <coughs> ตัวที่เราจะนำมาประกอบก็คือผงชูรสแล้วก็ถ่านนะคะทั้งสามตัวนี้กลายเป็นทหารเสือที่จะบำรุง ต้น ผักสวนครัวของเราต้นพริกไม้ยืนต้นของเราได้นะคะนี่ต้นพริกอ่าก็เทลงไปเลยค่ะเทลงไปในครกแล้วก็ตามไปด้วย ผงชูรสนะคะจะยี่ห้อใดก็ได้นะคะเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็ ถ่าน ตำหรือโขลกให้ละเอียดนะคะ นะเพื่อที่จะผสมให้ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะโขลกก่อนหรือว่าตำให้ละเอียดโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น เปลือกไข่ที่เราคั่วแล้ว แล้วก็ผงชูรสแล้วก็ ถ่านนะคะเมื่อเราโขลกเรียบร้อยแล้วปนเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ ภาชนะตอนนี้เราก็ตักใส่ กระทะเดิมๆนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะเอาเข้าไปในสวนนะคะ เออเทเลยยายเทเลยนั่นแหละเสร็จแล้วเราก็ นำไป ใส่ ต้นพริกของเราได้นะคะคั่วให้ละเอียดแล้วยกไปเลยค่ะยกไปเลย ก่อนที่เราจะ ใส่ ปุ๋ยบำรุงนะคะ เราก็ถอนหญ้าหรือวัชพืชหรือผักอื่นๆที่อยู่ในกระถางนะคะพอดีคุณแม่ปลูกผักชีไว้ด้วยก็เลยถอนวันนี้ก็จะเอาไปส่งร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ ซ่อมพรวนดินนะคะซ่อมพรวนดินพรวนดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็พรวนหรือว่าเก็บ ได้เก็บหญ้าออกก่อนนะคะวัชพืชต่างๆเราเก็บให้สะอาดเรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วค่อยพรวนดินนะคะใกล้จะเสร็จหรือยังคะยายใกล้แล้วนะคะ ก็นำช้อนมาพรวนดิน ก็พรวนลงไปเลยนะคะ พรวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะ รอบๆต้นนะคะ อันนี้เราทำต้นพริกเนาะ เมื่อเช้านี้คุณแม่ได้พูดถึง การเด็ดยอดพริกเพื่อให้เขา เพื่อให้เขามีพุ่มนะคะ หรือว่าเพิ่มผลผลิตอีกทางหนึ่ง เขาก็จะแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยคุณแม่ถอนหญ้าแล้วเออ พอเรา พรวนดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง ตัก สิ่งที่เราเตรียมไว้นั่นก็คือ ถ่านผสมกับ ผงชูรสแล้วก็เปลือกไข่ที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยลงไปเลยนะคะ โรยให้รอบๆ มันจะป้องกันถ่านก็จะป้องกันแมลงนะคะ ส่วนผงชูรสก็จะช่วยให้รากของพืชแข็งแรงนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ก็มีแคลเซียมอยู่ในเปลือกไข่อยู่แล้ว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาดินมากลบนะคะ ดินนี้เราก็ผสมด้วยหมักด้วย ดินปลูก มูลมูลวัวแล้วก็ ใบ จามจุรีหมักด้วยกันในหนึ่งเดือนนะคะ ในเวลาหนึ่งเดือนเราก็เอามากลบเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอ แล้วเราก็รดน้ำนะคะ เราเตรียมการรดน้ำเนี่ยไปเอาน้ำมา คุณแม่ก็ได้น้ำเตรียมรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ใน กระถางนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไปกระถางอื่นๆทำเหมือนกันนะคะ เราก็เอาสามทหารเสือนี่แหละ รดใส่ด้วยกันแล้วก็รดด้วย